สวัสดีครับมาพบกับรายการแมนยูคลับทีวีนะครับวันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างฟูแล่มกับ
สวัสดีครับ
Manchester United นะครับที่สนามคาเวนคอสเตทในประเทศอังกฤษนะครับ
วันที่ 2 กุมภาพันธ์เที่ยงคืนครึ่งครับ
ครับผมเราจะมาคุยก่อนเกมเริ่มจากความเคลื่อนไหวของฟูแล่มเลยแล้วกันครับคุณก็ครับครับผม
ครับผม
ทางด้านฟูแล่มนะครับมาตินโยนะครับผู้จัดการทีมนะครับเปิดเผยว่าจะยังไม่มีไซมอนเดวิสนะครับก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับและก็คิมเฟนะครับเจ็บที่ขาหนีบและก็มาฮามาดูเดียร่านะครับเจ็บที่เข่านะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ส่วนทางด้านเบอร์บาตอฟนะครับ จะต้องทดสอบความฟิตของร่างกายนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บในระหว่างการแข่งขันแมตช์ที่ชนะเวสต์แฮมที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทีมฟูแล่มก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ครับ
ครับผม
จะใช้แผนการเล่น 4-4-2 นะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับมาร์คสวาเซอร์นะครับ กองหลังก็มีซาซ่าลีเทอร์นะครับฮังเกเลนอารอนฮิลส์ยอนอาเนลิเซ่นะครับ กองกลางก็มีอัสคันเดกายานะครับสตีฟซิดเวลนะครับคารากูนิฟและอเล็ก คาซานิคิสนะครับศูนย์หน้าก็ยังมีไบอันลุยส์และเบอร์บาตอฟนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของ Manchester United นะครับ เอสที่ยังนะครับยังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับ
ครับผม
ครับและก็เจนนี่อีเวนนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นและหวายนะครับ ส่วนแผนการเล่นของ Manchester United นะครับจะใช้แผนการเล่น 4-4-2 นะครับคุณก๊อต
ครับ
ของผู้รักษาประตูนะครับจะมี จะใช้ DKR นะครับแล้วก็ กองหลังก็มีราฟาเอลวิดิตเฟอร์ดินานด์เอฟล่านะครับ กองกลางก็มีวาเลนเซียเคฟลี่ คาลิกคากาวะแล้วก็ศูนย์หน้าก็มีเวโรนี่และฟานเบอร์ซี่นะครับ จากการวิเคราะห์ดังกล่าวนะครับผมคิดว่า Manchester United น่าจะเก็บ3คะแนนได้ อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเคยเจอในศึก FA คัพที่ผ่านมานะครับซึ่งแมนยูชนะไปถึง4-1เลยทีเดียวนะครับคุณก๊อตครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณก๊อตฟันธงเลยแล้วกันนะครับว่า ผลสกอร์จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ
ครับ 4-1 ครับ ฟันธงครับ
ครับผม วันนี้เราก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ